คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายแล้วฮะครับคนเดียวเราเราเล่นกันตอนไหนวะตอนนี้และยลายอัพเบบี้บีครับผมคนสุดท้ายนั่นก็คือใช่ใช่จริงๆๆๆงจงคือคือย่างครับคือและเข้ามาพวกพวกมึงต้องมีมายเซ็ตนี่นะวันนี้มันไม่ใช่มันวันที่มึงจะพลาดได้หลายๆรอบเหมือนตอนซ้อมเลยนะเว้ยเปิดตัวให้สนามเลยไอเรื่องไอเรื่องที่ไอไอหยกพูดนี่คือไม่มันคือมันคือเรื่องจริงนะมึงควรจะแบบไวกว่านี้นะเพื่อนก็ไม่ได้อยากเล่นชีวิตเดียว ไม่เชียสาวเชียชาติช่องชัดตต,ติลาบกกูยังไม่เห็นเลยผู้หญิง,ต,ต,งต้องต้อตอ,อย่างเดียวต้องอย่างเดียวตึงไหนมือมือเห็นเอเอ็ AMD มดีเมื่อวานนี่ป่ะไอ้เนี่ยเหมือนพวกปลาสวายอะมันต้องอย่างนัน้นดึงือปับปลาปึ๊ เอาเลยเดี๋ยวมันไม่เลยทำเนี่ยไม้ก็ต้องดึงชูปะฉะนั้นเนี่ยเอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดหาพ่อเมื่อเราต้องแบรนเป็นอย่างแรกเลยนะั้นนะ ไว้ก่อนเลยอะไรไอ้ไอ้แก่พี่อาร์ตบอกว่ากูขอดูในบอร์ด T S T T R D อะไรครับเบบี้บีเขาถูกจัดอยู่ในเท T S เหมือนกันพวกเที T R D อะพวก S M D พวกไอ้อะไรพวกนู่นพวก J K L K นู้น S D A T R D อะอันนี้ T S เจอกันครับสูสีหน่อย ไย่ไม่รู้ความจริงไม้บอลอ่ะไม่รู้าได้มีมุมด้านหลัง T S J ด้านหลังมันด้านหลังมันจะกดโหลดได้ด้านหลังต้องด้านหลังจะด้นหม T S นะผมถูกขอดึงทุกคนนะไม่ขอดึงทุกคนนะขอดึงทุกคนนะเออขอดึงทุกคนแล้วถ้า อันนี้เรา,เราพูดเฉยๆนะพูดพี่พูดจะเฉยนะด้วยความที่เป็นผู้หญิง,งครับแกผู้หญิงเนี้ยแล้วถ้าเขาอยู่กับแฟนอะแล้วแฟนเขาเล่นไฟเอ็มเก่งเป็นนักแข่งอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์มานั่งแทนแฟนได้ปะพีสิทธิ์แล้วแต่แฟนเล่นได้ปะมันก็มีเปอร์เซ็นต์นะแต่พี่ไม่ได้ปากปั๊มเขานะพี่หมายถึงว่ามันมีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นกันอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเหมือนกันถ้าผู้ชายเนี้ย ถ้าผู้ชายอย่างเงี้ยเล่นไม่เก่งแต่มีแฟนที่เป็นตัวแข่งอยู่ผู้หญิงแต่คือคว้าแชมป์อะไรมาเก่งมาแล้วอย่างเงี้ยใกล้แฟนไปนั่งเล่นได้ไปกูก็ทําถ้าอยู่ด้วยกันอะถึงต้องไหมกลยุทธ์ไงมันเป็นกลยุทธ์ไงมันก็ต้องเก็บหน่อยอะไรเงี้ยต้องเข้าใจานะแก๊งเชียร์บนบนเขาจะเล่นกับประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้ามีแก๊งเด็กๆแก๊้งเล็กหน่อยอะไรเขามานั่งดูเขาจะงงหน่อยว่าเอ้ยพวกนี้มันทรงเยอะมันปิดทรงปิดเสียงมันก็ต้องเข้าใจาว่าแก๊้งผมมันเชียร์เอสมาละมาละมา <laughs> ฮัลองเชื่เชื่อเชื่อเราจะดูมุมไอ้บอลหนึ่งลาวนะครับหนึ่งลาวนะเราดูมุมบางบอลหนึ่งลาวนะเอาหน่อยนะแบนแบนแบบที่พวกมึงเกจ็ดไอ้ไอ้พวกไอ้ธนาคารอ่ะแบนไปเลยเฮียเจ๋อมากปะเ้าแพ้เดี๋ยวกูตัดแขนข้างหนึ่งนะข้างซ้ายไม่ต้องกดเมาส์ไม่ต้องกดคีย์บอร์ดให้พี่เขาเล่นให้ จะเจอสอกเลยมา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 แซมบ้าสองพันแปดเอาหน่อยเว้ยแซมบ้าสองพันแปดเว้ยเยสแบกปืนทันปืนเลยอัดชิปด้วยอัดชิปด้วยใช่ทุกคนใช่แครด้วยทีมเฮ้ยแบนอันนี้แบนเบสิกเลยเนี่ยแบนไม้แบนไม้แบนไม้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 เออ ไม่เวิงวงอยู่มาได้อีอะเอ้ยมีหมอกนะรีไวของของของเก็บเหมือนเดิมนะรีไวท์ไวทไวทไวทเก็บวิ่งนะไวทไวทเก็บวิ่งนะเก็บไรเก็บไรใครไอ้เนี้ยกูเก็บเองกูเก็บเอง อันนี้เปิดเปิดต้นไฟเปิดต้นไฟเดี๋ยวเปิดแม่งพร้อมกันนะมาเปิดยามาเปิดยามาเปิดยามาไม่มีไปเลยไม่มีไปเลยเข้าใจต้องมาดิเฮ้ยมึงยืนตัวอะไรล่ะเข้าเลยเข้าเลย เขงเปิดหมอกว่ะเสียงหลกเลยเฮียเปิดแม่งมาทุกันนะคิดอะไรเยอะมีสิบห้าสิบสองเว้ยเออเอาดนะิเฮียไม่คิดอะไรเยอะดูสไปแล้ดาดูไปด้าดูไปเอ้ยเก้าสิบหกแล้วนะ ไอ้บอลเป็นตัวไม้ตอวแซมบ้าไอ้บอลน่ะไอ้เหี้ยข่ามจริงอุ้ยอะไรอ่ะไอ้ไอ้เนี่ยตีกูไอ้เหี้ยเออเผลอแพ้เนี่ยแซมบ้ายังเออระเหยก็แพ้สบน้ำอยู่สบน้ำอยู่ดึงสบไปสบน้ำอยู่ไหวโอ้กูตายไอ้เหี้ยกูจะไปชุบเพื่อนเฮ้ยอย่าน้ยอย่าน้ยน้องน้องน้องกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนเนี้ยเฮ้ย ไอแม่งโปะเปล่าอะเฮ้ยอย่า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 คุยกันมั่วอย่าคุยมั่วดิไอแหนมแหนมจะวัดแหนมแหนมพี่ขึ้นออกมาแหนมแหนมแหนมจะวัดแหนมแหนมจะวัดแหนมฟังไอ้ไว้หน่อยไอ้เท่าคนเท่าเลยนี่คนเท่าเลยนะหลังรถไฟกู้โซหน่อยหลังรถไฟโปะเปล่าหลังรถไฟสามโซหลังรถไฟสามโซไอ้เหี้ยโปะเปล่า กลับไปหลังบ้านฟังกูกลับไปหลังบ้านไม่ต้องกูแล้วกลับหลังบ้านไอ้สัตว์กลับหลังบ้านกลับหลังบ้านกลับหลังบ้านให้หมดไม่ต้องทำเย่แล้วไปเลยน้องกลับหลังบ้านเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอ่ะกลับหลังบ้านกลับหลังบ้านให้หมดกลับหลังบ้านให้หมดโอ้ยไอ้ยเจ็บท้องเลยไอ้ยฮ้ยปิดดิบเอาเอามีดไปปิดเอามีดไปปิดดิ ไว้ใจกันน้องไอ้เชี่ยเอาเอาโซบเอาโซบออกจากเขาดิเอาโซบออกจากเขาเฮ้ยเอาโซออกเอาโซบออกเอาโซบออกมันได้มันพีได้เหมือนกันนะเนี่ยเอาโซไปเอาโซไปหัวแดงน้องไม่ไปทำตามคำสั่งไอ้เนี่ยน้องไม่ไปทำตามคำสั่งแล้วสิคนมาเอาดิเนี่ยเอาดิน้องใจ๊เจ๊จน้องใจ๊ตายตายตายเออเบาเบาเบาน้องเบาเบาเบา ไอ้เหี้ยกูดูว่าแพ้อะไรเหรอเอางูเหอเรอตาไหลเลยไอ้เหี้ยตาไหลเลยสัตว์ไอ้เหเเี้ยจ <c oughs> ัดๆดีมากสองคนแต่ดีมากไอ้เหี้ยคใช่เนอะใช่เออิยคุยกันหน่อยเรื่องนัวจริงๆมันควรเนี้ยกว่าน,นี้น้องมึงอย่าเพิ่งแยกกันพูดดิอย่าอย่านัวเดย์มันพทิกได้นะเอเอโอ้ยโอ้ย ใช่ฟังเพื่อนหน่อยมีดมีมีดเขาก็ไม่อยากตายเหมือนกันทุกคนมึงเกรงใจเขาหน่อยเว้ยทีมพามมดกูไม่แปลกใจเลยเค้ขาเดิมพันไว้ให้มันได้ห้าแสนแล้วมันคว้าแชมป์ไม่แปลกใจเลยดีกีแชมป์จริงๆไว้ดีกีแชมป์เว้ยสองอันนี้ไว้เปิดดีกีแชมป์จ้าเฮ้ยดูดยคนใช้ไอเทมนี่ยังยังงงอยู่เลยอ่ะใช้มั่ว แต่ยังไม่เลือมาลวหมอกมาใช้หมดเปิดให้แม่งหมดอ่ะต้นไฟอ่ะพอจะได้มีเวลาเล่นเลยเปิดหมดไหวเ้ยเออดิเออเอาดิวัดดิเออเออเอ้บอลมันไม้เซียนไหวบอลโอตีเพื่อนมาหนึ่ง <laughs> ตีเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยสัมบ้านสมบ้ามีป็สิบห้าว่ะไอ้เหี้ยเป็นเบีมีอันสิบสี่เท่าคนเท่าว่ะไอ้เหี้ยคนเท่าว่ะไอ้เหี้ยคนตามแล้วไอ้เหี้ยเบบมีคนตามแล้วโดนโดนเรือโดนเรือเบบีโดนเรือสิบสี่เอเอเก้านะเพื่อนหัวเฉาแนมเราเด้เอาสอบไปเด้เอาสอบไปเด้สอสบไปเด้อ <laughs> โอ้ยบอลบ้าจริงไอ้บอลบ้าจริง,รงนี่มันแซมบ้าฆ่าไปตายนี่ว่าเพื่อนนอนตายสามสี่คนนะไม่ชุบแพ้นะแซมบ้าไม่ชุบแพ้นะ <c oughs> ไอ้บอลนี่มันมองแค่ไหนเพื่อนจริงๆนะเวย้วยโชติเดลดยชตเลย ไอ้เนี่ยแม่ของจริงว่ะกระป๋ายกระป๋ายให้หมดกรไปให้หมดกรไปให้หมดกระป๋ายวิ่งชุบไม้ตัวชุบว่ะกรปให้หมดกระป๋าให้หมดไม้ตัวรีเว้ยหมดแล้วไม้ตัวรีของแชมบ้าเว้ยไอ้เนี่ยคว้าแชมป์แรกว่ะไอ้เฮ้ยคนลุกครับเฮ้ยมึงดูคนมึงหน่อยดิมึงชุบเพื่อนด้วยมึงทำอะไรกันน่ะคนลุกครับ มาจไปดูดีลุมดิลุมดิลุมเท้งดิเขาโดนพิษอยู่ไมอีแล้อีแล้ใจแบดอีแล้อีแล้ปลาสวายอีแล้ปลาสวายทำดีมากซัมบ้าสองพันแปดทำดีมากดีดีด้วยครับซัมบ้าขวาวินแรกไปได้ครับผมนี่ชายร้องชายชายชาทำดให้แต้มครับซัมบ้าฝ่ายชนะนะครับผมแล้วก็เปิดเปิดเลยนะครับเปิดเลยนะไวหน่อยนะฮะเอาแค่สองนาทีพอ เอ้ยใครวะสิบหกตายหนึ่งมึงใครเนี่ยไ <c oughs> อยเยี่ยวินมึงเดือดจังอ่ะน้องไ <c oughs> อ้ยเซเลนิตี้มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะไอเยี่ยเยซเลนิตี้เปเลยสองเมืงองไอเฮีย้ยมาเป็นนักแข่งไอเฮีย้ยมามามา,มากดน้องชายกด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 ถูกต้องต่ออะไหน่อย <คง S 1> ถูกต้องน้องถูกต้องถูกต้องพูดได้ดีไม่เอาแล้วมึงอย่าลืมนะเว้ยว่าไอไอพวกเทียดีมันมองพวกมึงว่าเป็นยังไงอ่ะมันไม่รู้ตัวเองอ่ะ ไอพวกเอสบยพวกไออะไรพวกนั้นน่ะมันมองเราเป็นเทียนี่ไหมตัวมม่เองอะถูกถูกอันนี้อันนี้สําคัญมากนะเสียงไอไว้คือสําคัญนะถ้าไว้พูดกลับคือกลับนะทุกคนช่วยกันเวฟนะเว้ยไม่ฟังนะถ้าไว้พูดว่ากลับอ่ะเราเราช่วยกันเวฟนะเว้ยช่วยกันเวฟไปแบนธนาคารใหญ่ดิเดดูเบบี้บีแป๊บหนึ่งอะเฮ้ยแบนธนาคารใหญ่ไว้กูกลัวเออนี่อยเบบี้บีนี่ม มีเกลวะปเสียงมะแบนปืนแบนปืนแบนปืนวะบอกอยู่นะข้างบนอะว่าเราเหลือกี่คนอะแบนนี่เราชุบสิบนะต่อไปแบนชุบสิบแบนชุบสิบสวยเราแบนใายอะไรแบบนี้ยเพราะไฟเราไหวเฮ้อสวยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราเราแบนนี่เราแบนทิไปก็ได้ใช่เหมือนเจรไว้เจรินเจร เดินเดินน้องขึ้นมาจับจับจับผองจับพองเหมือนเดิมเมานเดิมแพทเทิร์นเดิมแพทเทิร์นเดิมทุกคนนารูโมจเจ็บน้องนารดาเมจรอบรอบนี้มียานะนารดาเมจเก็บเดีรอบนี้มียานะรอบนี้มียานะเอายาออกช่องรอบนี้มียาบีบีไม่เก็บมันมีคนเก็บเป่ายามันมีมันมีเมื่อกี้มันมีเพื่อนเรามันเก็บออออ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยาว่ะมันเป็นเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดรีเลือดรีเลือดเองรีเลอดเองมาแล้วได้เข้าแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยหฮ้ยเฮยเฮ้ยแซมบ้านเด็กที่สองคนไอ้เฮียไอ้เฮียไม่ตาย เอียหเียได้เปไว้ตามบอะะพื่อนหอมึงพ่ลนั่ันแล้วหน่อยกูไม่อยากมีภาพมิเกีวบับอ่ะตายไอสัตวิ์เอาช่องไอสั์ตว๊บ เชีช่ยทำอะไร <c oughs> ขอขอขอ,อ,อเสียงแบบนี้ไอ้เกิดหมอให้นะกูเปิดหมอให้นะกูจริงจังไม่ลงเจอเสียงแบบนี้กูจริงจังไม่ลงมาเล่นบ้านเราอ่กโดนนั่นเลย <c oughs> อายืดใหแล้วพี่บูบ๊ทบ <c oughs> โเนตมา10บาท กูแรกใครชนะพี่ตีมาไม่ทานเอา้นเลยครับกูจริงจังไม่ลงจริงนะเว้ยเอ้ยแต่ซันบ้ากลับอะไละสิบเอ็ดต่อสิบแปดแล้วนะผมดูสบเฟนด้ดูสบเฟนดถูกไม่ใช่โอ้โหเฮียแมงกูด่นลุงเยอะจังเลยอะแต่เราคุมเพื่อนไว้ไงเราดึงไว้สามไหม ใจเย็นมึงจะโดนล้วนะนี่มึงจะโดนกันนะนี่สติน่อยสติน่สติน่โดนโนหนองปาโดนหนไปบ้านเาย้ายศพไปบ้านเขาย้ายศพไปบ้านเขาเร็วย้ายศพมาบ้านเขาโดนไวยจจิักก่อยพี่จิจักกันหน่อยพีพี่บอกแล้วใช่ปะว่าไอชิเป็นเป็นตามที่กูพูดหมดจริงเปริงผมส่วนสนามไม่ได้เห็นปะไม่ไม่ได้มองหน้าเขา ทษนอันนี้พี่พูดจริงๆนะเว้ยเฮ้ยมันเป็นตามที่กูพูดบทถ้าแมต์หน้าแซมบ้าได้แต้มคือกูเป๊ะจัดเลยนะเนี่ยนี่คือกูเป๊ะย,ยิ่งกว่ายิ่งยิ่งกว่าอะไรอะ่ะบาบาวาก้ายนเนี้ยไอ้เฮียกูทายถูกมั่นกูทายแม่นมากเลยเนะี่ยอันนี้คือเบบี้บีต้องแพ้น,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 นนะ

มาตายตายแล้วมาเลยอู้หูอันนี้คือหงิดแล้วใช่ไหมหนูหนุ่มหงิดแล้วใช่ไหมด้วยอะฮะหนูลูกเพื่อนช่วยเพื่อนตรงกลางหน่อยไอบอลตายไอบอลตายหนูลูกเป็นเสียเอว โอ้อยแหน่เฮ้ยเอาชุบตรงนี้แล้วเอาโซบออกจากเขาดิเฮ้ยเอาโซบออกจากตรงเสาเฮ้ยเอาโซบออกจากตรงเสาเออ็จเร็วพอแล้วกูเอาละใช้เวลาเฉยเฉยเอาโซบเอาโซบออกจากตีนเขาดิจอเาหน่อยเฮ้ยเบบี้จะชนะเนี่ยสิบหกสิบเอ็ดตัวเนี้ยสิบหกสิบเอ็ดตัวเนี้ยเฮ้ย มึงเปล่าชุบเกินมึงเปล่าชุบเยอะไปเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแพ้เลยเนี่ยตายไอ้เหี้ยแบกแต้มเลยเนี่ยทีเอีเอ็สแบกแต้มเลยกูไม่ถูกกูทายไม่ถูกละมึงเปล่าชุบเยอะไปทีเอสแบกแต้มกูทายผิดชัดตายนี่ตายไอ้เหี้ยแบกแต้มไอ้เน้องนาะจะบอกแล้วมึงโดนอ่ะไอ้เหี้ยกูกูยอมกูยอมเลยนี่อันนี้เกินความคาดหมายกูไม่เยอะเลยกลับมาในตรงกลางดิกูยอม

ชุ่มให้ชุ่มให้ชุมพี่มาถีบให้หน่อยพี่ถีบถี่ไปหรอม่ได้เินอวะ้หงุดหงิดแล้วนะงุหงิดแล้วนะหาชุบร้อยหาชุบร้อยหาชุบร้อย ทั้งมาทั้งมาบ้านเขาเราเขาถล่พิ้งแล้วเอ้ยใครโดนดีโบอ่ะต่อหน้ากูเลยทำอะไรอ่ะผ่ายี่ผ่าอะไรอย่างเทียเอสเล่นกันโคตรมันนายเรีโยโดนดีโบอีกแล้วโไม่น้องไม่ได้อยหลังกันทำไมนี่ให้ได้เต็มเลยนี่นี่จะบอกนะจะบอกนะว่ามีอีกอ่ะเออ เจเอสสูสีจานมูเป็นพักเป็นปลาเลยว่าเฮ้ยแต่อย่างน้องจะยังระวังขอบูตี่มีดมันบูตเนี่ยมึงโอ้โหเฮ้ยตายยิน่ะอ้ตบเบคันตโดดโดดโดดจะโดนอีโมโง่ดดเออโดดโดดโดดเหมือนโก้นอะไอ้ยัยหาชิปผายก็จบแล้วเนี่ยหาชิปผายหาตึ๊บตาไหลเลยกลัะ กูหาน้ำตาไหลเลยไอ้ย่าคูเดียตายโดนตายนะไอ้ย่าพี่ตายผิดครับไอ้จุงครับเซียนจุงไทยถูกครับเซียนจุงไทยถูกนะอยเล่นหนไปหาเพื่อนเซียนจุงถูกสองคู่แล้วเซียนจุงอ่ะตรงพี่บอกรถตรงพี่บอกรถตรงพี่บอกเลมึงรีบไปไหนอ่ะแล้วก็เดียวไอ้เย้าเสมอนะเสมอแล้วมันต้องเล่นอีกแบตหนึ่งมั้งเนี่ย จบแล้วผมความรำคาดีเลยพี่ดีเลยฮะวามชน่งะนผมโอ้ยเยอะคนแท็บสบ้าเยอะแน่นอนไอ้แย่คนแท็พี่มีรวยเียรวยไอ้สักคนแท็บพี่มีรวยเฮียรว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 ยสายเราไม่มีแต่คนเมอะไรอย่งงี้วะอย่าคิดมาดิอย่างบ้า18-0ขนาดไหนอะ18-0คิดแคตอะ18-0 ตีไปอ่ะไอ้เฮียห้าสิบสามคนหารหกล้านหนึ่งดิมึงเอาห้าสิบสามคนหารหกล้านหนึ่งดิไอ้เฮียคือรวยอ่ะอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมึงใจเย็นดิไอ้เฮียคนละแต้มคนละแ,แสนอ่ะไอ้เฮียสมัออถมยถึงว่าถ้า,าถ้าแทงแบบเท่ากันนะไอ้เฮีย